ทีนี้เราไปที่ Moto2
Moto2
นะครับมัน
ไปดูกล้องกันบ้าง
ตัวผมเองก็ไปที่บุรีรัมย์นะครับแล้วก็คุยกับพี่เก๋ารวมถึงคุยหลายๆคนเขาบอกโอ้โหนี่เป็นปรากฏการณ์ของคุณสมเกียรติ
อ่า
ต้องเรียกคุณสมเกียรตินะฮะ
คุณสมเกียรตินะ
เรียก
เรียกไอ้กล้องไม่ได้นะ
คุณสมเกียรติ ไม่ได้
เฮียเขาฝากมา
ไม่ได้ต้องเรียกคุณสมเกียรติ
เฮียบอกว่าต้องเรียกคุณสมเกียรติ
ผมนึก <laughs> ผมนึกได้คนเดียวเลยเรียกคุณสมเกียรติ
<laughs> ก็เฮียเขาฝากมาบอกเดี๋ยวนี้เขาเป็นซุปเปอร์สตาร์
เออ อ่า
เพราะฉะนั้นเนี่ยต้องเรียกเขาว่าคุณนะครับคุณคิงคองก้องครับ
เออ
น้าบานนะฮะ
ครับ
สร้างอะไรหลายอย่างมากPPTV นี่คนดูรุ่น2อ่ะ
โมโตทู
มากกว่า MotoGP อ่ะ
ครับ
แล้วบุรีรัมย์เราเห็นเลยว่า โอ้โหความ fever ของก้องนี่มันยอดเยี่ยมมากเลยฮะ
อ่า สุดยอดจริงนะ
ก็เป็นนักแข่งหรือเป็นตัวแทนคนไทยก็ว่าได้ในเวทีระดับโลกนะ
ครับ
อืม
ที่ขึ้นมา หัวแถว ตอนนี้เราต้องเรียกว่าเขาอยู่หัวแถวของ Moto2 แล้ว
แล้วเร็วมากเลยนะ
เออ
ผมยังเห็นทีมงานเนี่ยนั่งดูตอนนั้นแบบขอแค่เขาติดตอนที่แลบอะและถ่ายทอดให้เห็นเขาบ้าง
เออ
จนมาวันนี้นี่คือโอ้โหโพเดียม
ใช่
คือได้ถ่าย
รุ่น top 5
ออกทีวีบ่อยขึ้น
ก็ดีใจแล้วตอนนั้น
อ่าใช่
ใช่ครับ
<laughs> ได้ผมได้ยินคำเนี้ยคือผมได้ยินคำนี้แหละตอนนบันกับบรรยายเนี่ยก็คือสมัยก่อนเนี่ยกล้องเนี่ย เราเนี่ยเวลาดู Moto2 เนี่ยเราจะลุ้นว่าเฮ้ยกล้
ไลฟ์ฟีดอ่ะ
องมันอยู่ตรงไหนกล้องมันอยู่ตรง
ครับ
เราจะได้เห็นไหม
ไหนคอยเล็งอยู่จะได้ออกทีวีเมื่อไหร่แต่เดี๋ยวนี้นี่คือออกตลอด
ออกตลอด
บ่อยติดอยู่ในกลุ่มผู้นำตลอดมันก็แบบ
เพราะว่าขึ้นมาอยู่1ใน5แล้วเนี่ยกล้องก็จับบ่อยบ่อยขึ้นครับ
อ่า
ก็หมายความว่าเขามีผลงานแล้วก็มีเวลาต่อรอบที่สูสีกับหัวแถวพร้อมที่จะขึ้นโพเดียมได้
ครับ
อืม
แล้วตอนนี้ ความล่าสุดนี่คือเขาสามารถติด top 5 ได้ไหมครับ
สามารถติดได้ไหมไม่ง่ายครับ เพราะว่าตอนนี้หล่นมาอยู่อันดับที่6 นะ
อืม หกอยู่ที่หกอยู่ที่หก
อันดับที่ 6แล้วก็คะแนนห่างอยู่ 12.5 คะแนน
โอ
เพราะฉะนั้น้แต่มีโอกาสที่จะขึ้นกลับไปอันดับ5ถ้ามีทฤษฎีอีกแล้ว
อ่า มีทฤษฎีกาเน่ปะอันดับห้ากาเน่
ถ้ากาเน่ล้ม แล้วก้องเนี่ยจบอันดับที่4ต้องจบที่4ด้วยนะ
คือบังคับเลย
บังคับเลยต้องมี13 คะแนน
แล้วถ้าเขาไม่ล้มล่ะครับ
หนึ่งหนึ่งคือกล้องที่สี่
ถ้าเขาไม่ล้มก็คือช่วยไม่ได้
อ๋อคือ
เพราะฉะนั้นก็คือโอกาสได้ top 5 คือต้องอยู่ที่การเน่
ถ้า เขาไม่ล้มก้องต้องชนะที่1
อ๋อต้องเป็นผู้ชนะสนามเลย
อ๋อต้องได้ 25แต้ม
แล้วเขาไปจบที่5
ห้าลงไป
5ลงไปครับ
เป็นไปได้แต่ว่า
อ๋อ
เป็นไปได้ครับ
แค่มันยากกว่า
อ่า
มันยากกว่า
ใช่เออ
โอ้โห
แต่กรณีที่กาเน่ล้มแล้วก้องจบที่4จะง่ายกว่า
อืมแล้วก่อนไปถามว่าปีนี้จะจบที่เท่าไหร่ผมถามนิดนึงว่า มันมีปัจจัยอะไรที่ทำให้นักแข่งไทยคนหนึ่งอะกลายเป็น นักแข่งที่แบบพูดได้เต็มปากตอนนี้เลยว่าเป็นระดับโลกแล้วครับ
คือมันอยู่ที่ความมุมานะความพยายามของเขานะ
น้าบานผมอะนึกไม่ออก
ครับ
อืม
คือเรายังไม่เคยเห็นนักแข่งคนใดที่ประสบความสำเร็จได้มากกว่าเขาละ
ใช่ไหม
นะ
หมายถึง
เป็นร้อย
ชั่วโมง
คนไทย
แต้มอ่ะเป็นร้อยแต้มนะ
นี้นะ
หมายถึงคนไทย
คนไทยยังไม่มีครับนี่คือคนแรกที่ขึ้นไปอยู่หัวแถวของการชิงแชมป์โลก
คนไทย อืม
ผมเข้าร่วมการแข่งขันในปี 1991 นะ ในรุ่น GP2 เนี่ยก็คือ Moto2 เนี่ยแหละ
ครับ
ครับ
ไม่ผ่านรอบคัดเลือก
โอ้โฮ
อืม
ที่พานักแข่งไปคนแรกนะ
ครับ
ครับ
ไม่ผ่านรอบคัดเลือกแต่ปัจจุบันเนี่ยตอนนี้เราอยู่หัวแถวเราพร้อมที่จะลุ้นแชมป์แล้วสำหรับการแข่งขันในปีหน้านะ
อืม อืม
โอ้โห
นั่นคือเป้าหมายที่
มันเร็วมากอะ
มันยิ่งใหญ่นะ
เราวางไว้มันดูยิ่งใหญ่ครับ
อ้อ
เออมันฟังยิ่งใหญ่มาก
แต่ว่า มันก็ไม่เกินความสามารถและความพยายามที่เขาแสดงออกให้เราเห็นเลยว่าเขามุมานะจริง
อืม
อืม
อืม งั้น
ๆเป็นเด็กที่ขยันซ้อมแล้วก็ รักอยู่กับการขี่รถมากๆ
อืม
อย่างนี้มันเป็นเหมือนแบบแรงบันดาลใจให้พวกบรรดานักแข่งรุ่นรุ่น
อา
ใช่ครับ
ไอ
รุ่นรุ่น
รุ่น
เดีย
ในประเทศ
หลานเลยนะรุ่น
ก้อง
ด้วยนะ
หลานนะตอนนี้ต้องรุ่น
เออ
อ๋อเล็กกว่านั้นอีกอา
หลานแล้วเพราะว่าอายุตอนนี้ Academy ของ Honda เองเนี่ยทำนักแข่งรุ่นพวกนี้ตั้งแต่อายุ 8-9 ขวบขึ้นมา
เออตัวเล็กๆทั้งนั้นเลยนะ <chuckles> เออ
ใช่ครับนั่นคือนักแข่งรุ่นใหม่ที่เห็นก้อง
อืม
สมเกียรติเนี่ยเป็นไอดอลละ
ครับ
อืมถ้า
พร้อมที่จะก้าวตาม
เขาเรียกว่าอะไรนะ ผลงานดี สร้างแรงบันดาลใจ
อืม
ปีหน้าได้ต่อสัญญาอยู่กับทีมอิเดมิสึ
ครับ ครับ
อืม
ต่อไปอีกปีหนึ่งคราวเนี้ย คือผมขอฟุ้งหน่อยไหนๆก็ไหนๆละ มีโอกาสไหมสำหรับ ที่นั่งใน MotoGP
มีโอกาสครับเพราะว่าถ้าผลงานเข้าเขาเรียกอะไรเข้าที่นะ
อืม
เหมือนอย่างอคอสตาที่แสดงให้เห็นแล้วว่าเขามีศักยภาพที่จะขี่ได้เนี่ยคือมันเร็วเกินเพื่อนณ
อืม
อ้อ
อืม
วันนั้นต้องเร็วเกินเพื่อนก่อนนะ
เก่งกว่าเพื่อนอืม
แต่ไม่ใช่เสมอเพื่อนนะ
ครับ
ถ้าเรายังอยู่ที่2 3 4บ้างอะไรพวกนี้ยังไม่เร็ว
ไม่ควรขึ้น อืม
แต่ถ้าเมื่อใดที่เราขี่ถี่ยิบเลย1 1 1 1เนี่ยอย่างอันเดเก้ตอนนี้ที่เป็น
อ๋ออ่า
จุดสนใจเลย
อ่า
ต้องทำให้ได้แบบนั้นครับ เพราะว่าถ้าคุณยังอยู่ที่3ที่4มันจะเหมือนดิจิอันตันโตนิโอ
อืม อ่า อ๋
ที่เพิ่งได้
ที่พอขึ้นไปแล้วมันจะเหนื่อยไง
อ โมโต
เพิ่งชนะ
MotoGP
ใช่ครับ
อา
มันจะเหนื่อยมากกว่าจะชนะการแข่งขัน
แทบจะไม่เหลือที่นั่งแล้วก็เพิ่งมาได้ตอนท้ายๆนี่ใช่ไหม
คือต้องให้พร้อมก่อน
เพราะว่า MotoGP มันแรงกว่ากันเยอะอีกเท่าตัวเลยนะ
อืม
ก็เหมือนวันนั้นคุยกับไอเดียไอเดียก็บอกโอ้โฮพี่นี่ผมขยับมาพอรถมันใหญ่ขึ้นมันขับยากมากเลยนะมันขี่ยากมากเลยนะ
รถมันแรงขึ้น
เออเอาอยู่ยากมาก
รถมันแรงขึ้นมันไม่ได้ใหญ่ขึ้นหรอกรถมันเล็กลงแต่มันแรงขึ้น
โอ้ อ๋อ
อืมอืม
มัน
ไอเดียนะ
อืมอืม
คือซีซีมากขึ้น
ใช่ครับ
เออ ทีนี้ถ้าหากว่า ทางกล้องอะสมมุติ worst case คือจบที่6เนี่ยน้าบานก็มองว่ายังไงมันก็
ผมมองว่าผ่านเพราะตัวผมเองเนี่ยตั้งไว้ที่7
success อยู่แล้ว อื
อ๋
ม
1 ใน
อ
7 ปีนี้นะดูศักยภาพของตัวก้องเองแล้วก็คู่แข่งของเขาเนี่ย
ครับ
ที่นับตัวมาแล้วเนี่ยประมาณที่7ละปีนี้ผมแฮปปี้ละ
อ๋อ
เพราะฉะนั้นสูงกว่าอีก
และตอนนี้อยู่ที่ 6เราลุ้นที่5 ด้วย
อ่าอ่าอ่า อ่า
อืม
อ่า
เรา
ซึ่งก็ยังไม่รู้
อ่าอ่า
ลุ้นที่
ว่าจะจบที่
โอเค
5 ก็เอาใจช่วยเอาใจ
5หรือเปล่า
ครับ
เชียร์ก้องให้ได้ในสนามนี้
ครับ
อืม
ละกัน
ครับ
อืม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 ก็คือเหมือนเราก็เหมือนเราดูบอลอะนะพอมองตัวผู้เล่นแล้วเราก็จะพอประเมินได้ว่าเฮ้ยถ้าจบอันดับนี้เนี่ยมันก็
อืม น่าพอใจ
น่าพอใจแล้วอะไรเงี้ยสำหรับก้องปีนี้ก็น่าพอใจแล้วใช่ไหมครับ
อืม อะ
เออ
มีเสียง
ก้อง
จาก คุณสมเกียรติ
คุณสมเกียรติ <laughs> เออเรียกก้อง
<laughs> คุณสมเกียรติขอกำลังใจนะสนามสุดท้ายจากคนดูนะครับ
เอ
ก็สำหรับใน race สุดท้ายนี้ที่วาเลนเซียก็สำหรับผมก็ ตั้งเป้าไว้ อยากจะขึ้น top 5ได้ครับ เพราะว่าตอนนี้คะแนนของเราก็ห่างอยู่ประมาณ 10 กว่าแต้ม ก็จะพยายามเอา top 5 อย่างที่ผมหวังไว้ให้ได้ครับก็จะทำอย่างเต็มที่ครับ ก็ฝากถึงพี่น้องแฟนๆชาวไทยนะครับที่ติดตามแล้วก็เป็นกำลังใจเชียร์ผม ก็ ฝาก support ผมใน race สุดท้ายนี้ด้วยที่วาเลนเซียที่สเปน ผมก็จะสู้แล้วก็จะทำผลงานมาอย่างเต็มที่ครับ ฝากติดตามเป็นกำลังใจเชียร์ผมได้ทาง PPTV 36 ครับ
เนี่ยมันน่ารักตรงนี้แหละ
เออ
ขอบคุณคุณสมเกียรติครับผมที่โฆษณาให้นะ
สุดยอดมาก เออ